ทำคอนเทนต์แบบไหนให้ขายได้มากขึ้น หลายๆคนทำคอนเทนต์มาเยอะทำคอนเทนต์มาแล้วมันไม่โดนทำคอนเทนต์แล้วขายไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกเหมือนกันว่าทำคอนเทนต์มาเยอะแล้ว แต่เรารู้สึกว่าทำไมยังขายไม่ได้สักที สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนกลับมาคิดถึงก่อนที่คุณจะขายสินค้าอะไร ก่อนที่คุณจะขายคอร์สหรือคุณจะขายอะไรก็แล้ว แต่อยากให้คุณกลับมามองกันว่าลูกค้ามีปัญหาเหล่านั้นจริงหรือเปล่า และสินค้าบริการของเรา หรือคอร์สของเราสามารถไปแก้ปัญหาตรงนั้นของลูกค้าได้หรือไม่ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับตอนที่ผมจะทำคอร์ส Content Level Up ผมก็ได้ไปศึกษาครับว่าเฮ้ยคนที่อยากจะออกมาสร้างตัวตน คนที่อยากจะออกมาขายของในโลกออนไลน์เนี่ยเขาติดเรื่องอะไรกันบ้าง ปัญหาหลักๆ เลยก็คือว่าไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์ยังไง ไม่รู้ว่าจะหาคอนเทนต์แบบไหน ไม่รู้ว่าเราจะทำคอนเทนต์ยังไง ให้แตกต่างกับคนอื่น ผมก็เลยเปิดคอร์สคอร์สนี้ขึ้นมาครับเพื่อจะตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้กับเขา เราก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำคอนเทนต์ให้ให้มันมากพอ แต่อย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าปัญหาของลูกค้าจะต้องถูกแก้จากสินค้าที่คุณมีครับ ถ้าเกิดว่าสินค้าของคุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้ ยังไงก็ขายไม่ได้ คอนเทนต์ต่อให้ดีขนาดไหน มันก็ขายไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ขอให้คุณกลับไปโฟกัสที่ปัญหาของลูกค้าจริง ๆ ครับ และถ้าเกิดใครติดปัญหาในเรื่องของการทำคอนเทนต์อยู่ ผมเชื่อว่าคอร์สคอร์สนี้จะสามารถตอบโจทย์คุณได้แน่นอน ใครสนใจคอร์สนี้ก็ทักไปได้ที่ Line at at online secret ถ้าเกิดดูมาจากคลิปนี้ผมมีราคาพิเศษให้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ